ในโลกที่ความชั่วร้ายแฝงอยู่ ไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่มันคือปีศาจร้ายที่คืบคลานเข้าสู่ทุกมุมมืด When Evil Lurks ปีศาจลวงตายที่ฉายในปี 2024 คือภาพยนตร์สยองขวัญที่ท้าทายทุกกฎเกณฑ์ของความกลัว ด้วยเนื้อเรื่องที่มันบีบคั้น สร้างบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจ และความกดดันจนคุณแทบไม่อยากละสายตา ผู้กำกับได้พาผู้ชมสำรวจมิติใหม่ของความชั่วร้าย ผ่านเรื่องราวสุดระทึกขวัญที่ผสมผสานความสยองขวัญแบบดั้งเดิม และจิตวิทยาที่ทรงพลัง นี่ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ แต่คือประสบการณ์ที่ชวนให้ตั้งคำถามกับศีลธรรม ความกลัว และสิ่งที่เรานั้นเชื่อว่าปลอดภัย เตรียมใจของคุณให้พร้อม เพราะความสยองขวัญในครั้งนี้จะตามหลอกหลอนคุณไปอีกนาน เรื่องราวของ When Evil Lurks ปีศาจลวงตายจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากการสรุปเรื่องและการรีวิวในคลิปนี้ได้เลยครับ หนังเริ่มต้นเล่าเรื่องราวในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากได้ยินเสียงปืนดังในป่า เปโดและไฮเม่สองพี่น้องจึงเดินสำรวจ และก็พบร่างคนคนหนึ่งนอนเหลือตัวแค่ครึ่งท่อน ถูกสัตว์แทะกิน พวกเขาจึงไปยังบ้านใกล้ๆ และมีสมาชิกอยู่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ ในบ้านก็พบกับอูเรียวกำลังนอนนิ่งสภาพเน่าเปื่อยไปทั้งตัว และยังมีชีวิตอยู่ด้วยลมหายใจที่โรยริน และวิญญาณของปีศาจร้ายที่ยึดร่างนี้เอาไว้ พวกเขาจึงต้องรีบไปหาเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วย แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนกล้าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ จากนั้นรุยเจ้าของที่ดินเสนอให้อูเรียวออกไปจากที่ดินของเขา เปโดและไฮเม่ก็ช่วยพากันขนย้ายร่างที่น่าสงสารนี้ด้วยความระมัดระวังจากการสัมผัสด้วยมือเปล่า และก็ยกร่างใส่ท้ายกระบะ ขับไปหลายร้อยกิโลเมตรเพื่อนำไปทิ้งทั้งเป็น แต่อูเรียวตกจากรถบรรทุกที่ไหนสักแห่งหนึ่งระหว่างการเดินทาง ซึ่งพวกเขานั้นก็หาไม่พบ เช้าวันรุ่งขึ้น แพะตัวหนึ่งของรุยก็มีอาการแปลกไป และเชื่อว่าน่าจะถูกปีศาจเข้าสิง จิเมน่าภรรยาของรุยเตือนว่าอย่าใช้ปืนยิงมันเด็ดขาด เพราะจะทำให้การสิงสู่ของปีศาจนั้นมันย้ายมาสู่ร่างของเธอและลูก แต่รุยก็ไม่เชื่อ คว้าปืนลูกซองยิงสัตว์ตัวนั้น เจเมน่าถูกมันสิงเข้าทันที เธอจึงใช้ขวานฆ่ารุยและจามหน้าตัวเองหลายครั้งจนเสียชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้นไฮเม่และเบรโดวางแผนที่จะออกจากเมืองนี้กับครอบครัวเพื่อความปลอดภัยไฮเม่ก็ไปรับซาร่าแม่ของพวกเขาส่วนเปโดก็ไปหาซาบีนาอดีตภรรยาและซานติโนและก็ใจลูกชายทั้งสองคนของเขา ซาบีนาก็เป็นอดีตเมียรักปัจจุบันนั้นอาศัยอยู่กับเลโอนาร์ดสามีใหม่ของเธอ เธอสับสนว่าสามีเก่าของเธอนั้นมาบ้านนี้ทำไมทั้งๆที่เลิกลากันไปนานแล้ว เปโดก็ยังมีอาการแปลกๆอีกด้วยเขาถอดเสื้อผ้าของตัวเองจนล่อนจ้อนและวางมันทิ้งไว้กับพื้นของบ้านและขอเสื้อผ้าใส่ตัวใหม่ แต่เจ้าหมาของครอบครัวนั้นดันไปเลียเสื้อผ้าเปื้อนเลือดของเบรโด จากนั้นมันก็มีอาการเปลี่ยนจากหมาใจดีเป็นหมาใจร้ายขย้ำหัววิกกี้ลูกสาวคนเล็กของซาบิน่าจนเสียชีวิตทันที แล้วก็ลากร่างของเธอนั้นไปนอกบ้าน เลโอนาร์โดก็รีบคว้าปืนและไล่ยิงหมาแต่เปโดก็เตือนแล้วว่าห้ามใช้ปืนเด็ดขาดแต่ก็ไม่ฟังเขาซัดโป้งเดียวเจ้าหมาดับชีวิตตรงหน้า เปโดจึงรีบกลับมาหาซาบิน่าและก็พบว่าวิกกี้นั้นกลับมาที่บ้านแล้วทั้งที่เธอนั้นถูกขย่ำจนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็ดูว่ามีอาการเป็นปกติซะด้วย ขณะที่เปโดกำลังจะขับรถหนีออกไปกับลูกชายสองคนของเขาและเห็นเลโอนาร์โดที่ถูกสิงนั้นกำลังขับรถพุ่งเข้าใส่ซาบิน่าและวิกกี้อัดเข้ากำแพงต่อหน้าต่อตาเขาอย่างจัง เขาเห็นว่าซาบิน่านั้นเสียชีวิตทันทีในขณะที่ลูกสาวของเธอนั้นเต้นรำอย่างมีความสุข เปโดจึงรีบขับรถหนีไป เปโดไปรับแม่และพี่ชายของเขาแล้วก็พากันออกจากเมืองระหว่างทางแม่ของเปโดก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาเนี้ยมันมีปีศาจเคยทำเช่นนี้มาแล้วกับคนในพื้นที่มาก่อน การกำจัดเจ้าปีศาจนี้ก็เป็นเรื่องยากและต้องมีข้อระวังเป็นพิเศษและห้ามใช้อาวุธปืนในการจัดการกับมันอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ก็ยังมีข้อห้ามอีกจำนวนหนึ่งก็คือห้ามเข้าใกล้สัตว์เลี้ยงอย่าให้เจ้าปีศาจที่กำลังสิงร่างคนนั้นเรียกชื่อของมันโดยตรงเป็นต้น จากนั้นคณะของเปโดก็ไปพักค้างคืนกับเมียตาอดีตคนทำงานทำความสะอาดและมีความรู้เกี่ยวกับปีศาจวิทยา เมียตาเตือนว่าการกำจัดเจ้าปีศาจสิงคนจะต้องทำอย่างระมัดระวังใช้พิธีกรรมและเครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้ปีศาจร้ายนั้นเกิดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ คืนนั้นซาบิน่าก็ไม่ได้มีสถานะเป็นมนุษย์อีกต่อไปเข้ามาลักพาตัวซานติโนและกระโดดลงจากหน้าต่างบ้านชั้นสอง ไฮเม่พยายามไล่ตามแต่ก็ตามไม่ทันเพราะซานติโนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ซาบิน่าเดินไปตามท้องถนนและกินสมองของซานติโนไปตลอดทาง ส่วนไฮเม่นั้นโกรธมากจึงขับรถชนร่างของซาบิน่าอัดเข้ากับต้นไม้อย่างจัง เมียตาก็แนะนำให้เปโดตามหาร่างของอูเรียวชายที่ตกหายจากรถให้ได้เพราะเชื่อว่าเขานั้นยังไม่เสียชีวิตสิ่งที่ทำให้ร่างกายนั้นยังคงอยู่ได้ก็เพราะว่าปีศาจก็ยังคงอยู่ในตัวของเขาและกำลังจะถือกำเนิดจากร่างนั้น ต้องรีบทำลายร่างนั้นให้ถูกต้องจากนั้นก็ตามไปพบที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยเด็กที่ถูกสิงซึ่งฆ่าผู้ใหญ่ทุกคนที่เข้ามาใกล้บริเวณใกล้เคียงเพื่อพยายามปกป้องร่างของอูเรียวแต่เด็กที่ถูกสิงนั้นก็พยายามล่อลวงว่าชายคนนี้ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนและไปอยู่อีกหลายๆแห่งของมุมเมืองแต่เมียตาก็รู้ว่าเจ้าปีศาจร้ายนั้นกำลังหลอกให้เบรโดไปให้ไกลจากร่างที่มันสิง ทั้งสองคนจึงรีบช่วยกันเข้าไปค้นหาร่างของอูเรียวในโรงเรียน จนพบร่างของอูเรียวซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ของเวทีหอประชุมรวมกับร่างของผู้ใหญ่หลายคนที่ถูกสังหารไป และเบรโดพยายามนำร่างนั้นขึ้นมาในขณะที่เมียตากำลังเตรียมอาวุธและพิธีกรรมการขับไล่ปีศาจ แต่เปโดนั้นก็หมดความอดทนและเชื่อว่าขวานดับเพลิงที่อยู่ใกล้ๆนั้นอาจจะช่วยจัดการและเคลื่อนย้ายเจ้าอูเรียวออกมาได้ แต่ก็ถูกพูดยั่วยุเรื่องการเสียชีวิตของลูกเมียตลอดเวลาโกรธจัดจึงใช้เครื่องมือในการปราบปีศาจของคุณป้าเมียตาฟาดใส่หัวอูเรียวจนร่างนั้นเสียชีวิต แต่นั่นก็ไม่ใช่จุดจบของเรื่องเพราะหลังจากนั้นปีศาจก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากศพของอูเรียวมันเดินออกมาภายนอกที่ห้อมล้อมด้วยเด็กๆที่ถูกปีศาจยึดร่าง บุตรแห่งปีศาจเยาะเย้ยเปโดให้ทำเครื่องหมายจากคราบเลือดไว้ที่หน้าผากของเขาและไว้ชีวิตเขาเป็นการลงโทษ เปโดกลับมาที่บ้านของเมียตาเพราะว่าลูกคนโตของเขาที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นั้นได้ถูกปีศาจยึดร่างไปแล้วและกินร่างแม่ของเขาเข้าไปแล้วด้วย เปโดเดินออกไปด้านนอกบ้านเสียสติและไม่สามารถทนกับหายนะที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาได้อีกต่อไป จากนั้นเรื่องราวของ When Evil Lurks ปีศาจลวงตายก็จบลงณตรงนี้ When Evil Lurks ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติอาร์เจนตินาสำรวจแนวคิดการครอบงำโดยปีศาจซึ่งไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการมีอยู่ของพลังมืดในตัวบุคคลนะครับแต่ยังสะท้อนถึงการสูญเสียอำนาจและการควบคุมในชีวิตของมนุษย์ด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็สามารถถ่ายทอดความสยองขวัญอย่างค่อยเป็นค่อยไปผ่านการแสดงออกของตัวละครที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากประสบการณ์ที่เขาพบเห็นปีศาจมันคือการจัดการกับคนรอบข้างของเขาไปทีละคนอย่างไรนะครับ การถ่ายทอดพลังที่มันชั่วร้ายนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดครับแต่เป็นการค่อยๆก่อตัวและขยายตัวในตัวของบุคคลต่างๆนะฮะที่ปีศาจเนี่ยครอบงำโดยที่ปีศาจไม่จำเป็นจะต้องปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่ชัดเจนเลยฮะ กลับกลายเป็นว่าคนที่ถูกปีศาจเข้าสิงนั้นน่ากลัวมากกว่าปีศาจตัวเป็นๆซะอีกนะครับ สิ่งที่ทำให้ When Evil Lurks นั้นเพิ่มความน่ากลัวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือการใช้ความเงียบที่ทรงประสิทธิภาพ การเล่าเรื่องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบร้อนที่จะเปิดเผยถึงสิ่งชั่วร้ายที่มันซ่อนอยู่ ไม่ต้องมีฉากให้เราสะดุ้งตื่นตกใจอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ต้องมีจัมป์สแกร์แบบตุ้งแช่อะไรเลยด้วยซ้ำ มาแค่นิ่งๆ ความขนลุกขนพองก็เย็นเยียบไปถึงหัวใจแล้วล่ะนะครับ แต่ละฉากที่มีการเผชิญหน้ากับปีศาจนั้นมันก็ดูน่ากลัวนะฮะ และตัวละครที่ถูกปีศาจเข้าสิงนั้นก็น่ากลัวยิ่งกว่า หลายฉากนั้นก็มีความตึงเครียดสูงเลยนะครับ ฉากที่สยองขวัญก็ทำได้เด็ดขาดดีมาก สมกับการได้รับเรทจำกัดอายุผู้ชมด้วย ไม่ว่าจะเป็นฉากที่เผชิญหน้ากับปีศาจร้ายที่สิงสัตว์เลี้ยงครับ และจัดการกับเจ้าสัตว์ตัวนั้นนะฮะ ฉากภรรยาที่ตัวเอกของเรื่องนั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่กลับมาหลอกหลอนพระเอกและครอบครัวได้นะฮะ ฉากหมาขย่ำก็น่ากลัวครับ โดยเฉพาะการใช้ความถนัดของปีศาจก็คือการล่อลวงและการยั่วยุ ทั้งหมดนะฮะก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกถึงความอึดอัดและความไม่ปลอดภัย เราไม่สามารถไว้วางใจตัวละครตัวไหนได้เลยครับ นอกจากนี้นะฮะการใช้มุมกล้องที่มันแคบ และการใช้แสงแบบสลัวๆเพิ่มความรู้สึกของการติดอยู่ในสถานการณ์ที่มันหลบหนีไม่ได้ครับ จุดจบของ When Evil Lurks นั้นไม่ใช่แค่การยุติเรื่องราว แต่เป็นการสะท้อนถึงการสูญเสียความหวัง และการควบคุมที่ไม่สามารถกู้คืนมาได้ ฉากปิดเรื่องราวที่ทุกคนรอบตัวของพระเอกนั้นเสียชีวิตไปจากอำนาจของปีศาจ และปีศาจไม่ต้องการให้พระเอกนั้นเสียชีวิตด้วยนะฮะ มันต้องการให้พระเอกนั้นจมอยู่กับความสูญเสียไปตลอดชีวิต มันสะท้อนถึงความรู้สึกของการถูกจองจำและการหลงทางในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งชั่วร้ายที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ครับ เหตุการณ์สุดท้ายนะฮะทิ้งให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีทางออกจริงๆสำหรับตัวละคร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงเลยครับ When Evil Lurks ปีศาจลวงตาย ก็เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ประสบความสำเร็จในการสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวและความสะเทือนใจ ผ่านการนำเสนอแนวคิดเรื่องของปีศาจที่เข้าสิงที่มันค่อยๆพัฒนาความสยองขวัญไปตามเส้นเรื่อง การใช้ความเงียบและการคาดเดาไม่ได้เพิ่มความตึงเครียดให้กับเรื่องราวและจุดจบของเรื่อง ที่ทิ้งความรู้สึกและความสูญเสีย และไม่มีทางกลับกลายเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้หนังเรื่องนี้มีความน่ากลัวและท้าทายผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ และนี่ก็คือหนึ่งในหนังสยองขวัญที่นำเสนอเรื่องราวการให้กำเนิดบุตรแห่งปีศาจที่น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่อง และมีความน่าสนใจไม่แพ้กับ Rosemary Baby หรือ The Omen เลยนะครับ ใครมาหนังแนวปีศาจและซาตานเนี่ย When Evil Lurks ปีศาจลวงตายก็คือหนังที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review Channel ของเราจึงขอให้คะแนนความชอบ When Evil Lurks ปีศาจลวงตายเอาไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับ ก็ขอหัก 2 คะแนนนะฮะ เนื่องจากหนังเรื่องนี้มันมืดนะฮะ ดูยากครับ แล้วก็การที่เขาไม่อธิบายที่มาที่ไปของปีศาจนะฮะ รวมถึงเครื่องมือในการปราบปีศาจเรื่องนี้ มันก็เลยทำให้เราดูแล้วงงๆฮะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ก็เข้าใจนะฮะว่าหนังเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าคนเรานั้นสามารถมีความกลัวอยู่ในจิตใจได้โดยที่ไม่มีเหตุผลก็ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าหากใครดูหนังเรื่องนี้แล้วชื่นชอบตรงจุดไหน และไม่ชื่นชอบตรงจุดไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะแล้วก็เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนครับ และถ้าใครชื่นชอบการเล่าเรื่องราวของเรา ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเรา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจดีๆในการสร้างคลิปครั้งต่อไปได้นะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ และก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ